สวัสดีค่ะทุกคนแอปเปิลมาถึงอีก park หนึ่งแล้วนะคะ park นี้ที่แอปเปิลบอกว่ามีกอหน่อไม้อะค่ะ แล้วก็มีข้างหลังของเราเป็น allotment เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแอปเปิลจะให้ดูว่า park นี้ใหญ่ไหม park นี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะสำหรับไอ้คนที่อยู่แถวนี้มาเล่นนะคะ แต่เขาก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆ แล้วก็มีกอหน่อไม้ที่เราจะไปตามหากันนะคะ คืออยู่มุมข้างหลังแอปเปิลนั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน แดดดีมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเห็น อยากโชว์ <laughs> วันนี้ว่าเราได้แดดเยอะๆ มีแดดเยอะๆนะคะวันนี้ และแอปเปิลมีโอกาสได้ใส่หมวกที่ว่ากันแดด ตื่นเต้นค่ะ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่มีคนเยอะๆแถวนี้นะคะ เขาจะมาเล่นฟุตบอลแล้วแต่กิจกรรมของเขานะคะ แล้วก็ออกมาปิกนิกกันอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเงียบนะคะ ไม่รู้เขาไปที่ไหนกัน <laughs> เป็นผิดปกตินิดหน่อย ที่จริงแดดแรงอย่างนี้ แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แค่ 12 องศานะคะแอปเปิลเดินมาไกลมันถึงได้รู้สึกร้อนแล้วก็รู้เหงื่อออกใช่ไหมคะ แต่ที่จริงถ้าใครเพิ่งออกจากบ้านนะคะ เขาต้องใส่เสื้อกันหนาวด้วยค่ะ เพราะแอปเปิลคิดเผื่อมาแล้วถ้าเอาเสื้อกันหนาวมาคือแจ็คเก็ตตัวใหญ่ก็คือเอามาถือนั่นเอง ก็เลยตัดสินใจว่าใส่แค่ตัวนี้มาแล้วก็มีข้างในตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็คือเราเดินไม่หยุดนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนอยากเห็นด้วยว่าเราเจออะไรมีอะไรบ้างวันนี้ มีดอกไม้สีเหลืองสวยๆ แล้วก็ดอกเชอร์รี่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเอาให้ดู ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่เขาเป็นเยอะเหมือนกันออกสีเหลืองๆนะคะ ข้างหลังแอปเปิลเรากำลังเดินไปดู เดี๋ยวจะให้ดูด้วย มีคนมาทำ allotment เขาเอารถมาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมดอกสีเหลืองๆของเรา เราจะเดินไปหาเขา อันนี้เป็นต้นเตี้ยๆด้วย เราส่องเขาถึงค่ะ เขาเป็นดอกเวลาเขาเสร็จเรียบร้อยนะเขาจะเป็นเม็ดแบนๆ เหมือนถั่วแปบอะค่ะ ตอนเขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ ดอกของเขา สวยเหมือนกันค่ะ ดอกสีเขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ สีธรรมชาติของเขานะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ตัดกับเสื้อสี pink ของแอปเปิล <laughs> เหลืองกับ pink นะคะ <laughs> ก็คือเข้ากันมากเลย <laughs> นี่ค่ะ ให้มองเห็นเลย นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ที่เขาออกดอกออกช่อตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เก็บผักหวานใช่ไหมคะ เก็บไอ้ยอดผักไฮหรือว่าต้นไทรที่ว่าเขาเปรี้ยวๆเอาไปยำกินนะคะแอปเปิลหมั่นเคี้ยวมากเลยบางทีโอ้โหนี่มันกินได้ไหมมันกินได้ไหมอยากไปยำเขา มันกินได้ไหมกินได้ไหมอ่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ อ่อนๆเขาแทงช่อมาแล้วมันแบบ ยั่วน้ำลายเราอะ คือเราเป็นคนบ้านป่าค่ะ เราจะกินดอกไม้กินใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวแบบโอ้ยฉันจะเอาเธอไปยำกินอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่เขากินไม่ได้ค่ะ แอปเปิลก็ได้แต่หมั่นเขี้ยว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่ต้นเล็กนะคะ แอปเปิลเอาให้ดูเขาอยู่ต่ำๆด้วยค่ะต้นนี้ ต่ำๆมากเห็นไหมคะ <laughs> เท่ากับตัวแอปเปิลเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แค่เนี้ยแอปเปิลก็มีความสุขแล้ววันหยุดแล้วก็ได้ไปเดินได้เห็นโน่นนี่นั่น เนี่ยค่ะชีวิตอยู่ที่อังกฤษนะคะ ต้องรู้จักว่าหาความสุขใส่ตัวเองนะคะ อย่าไปหวังแต่ว่าหาเงินหาทอง แล้วก็ลืมจนลืมว่าลืมใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ แอปเปิลเคยเป็นอย่างนั้นมาพักหนึ่งบ้าว่าหาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆพอมาวันหนึ่งรู้สึกไม่สบาย แล้วก็คนที่เราเคยรู้จักคนที่เรารักอะค่ะเขาตายจากเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เริ่มคิดได้ว่าเออสุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้นี่หว่านอกจากว่าหาความสุขใส่ตัวเอง แล้วก็ ทำสิ่งที่เราชอบหรือว่าอยู่กับคนที่เรารักอยู่ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกันแค่นั้นเอง เราเกิดมาแค่นั้นเองค่ะ แอปเปิลมีทรัพย์สมบัติเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เอาอะไรไปไม่ได้แน่นอนค่ะ ทิ้งไว้ข้างหลังทุกอย่างแน่นอนค่ะ คือ สิ่งที่เราสะสมมาทั้งชีวิตอะค่ะ เราเอาอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ เงินทองก็แค่ใช้จ่ายไปวันต่อวัน ถ้ามีเยอะนิดหน่อยก็เก็บนิดหน่อยเผื่อเราเจ็บป่วยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตกันนะคะ สวยมากดูแอปเปิลให้ดูสวยๆ เห็นไหมคะ ดอกเขาเป็น พุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> เป็นพุ่มเป็นพวงก็สวยมาก ขออยู่นานๆนิดหนึ่งเดี๋ยวไปเดินเดินไปดูกอไผ่กัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชีวิตของแอปเปิลมีความสุขกับดอกไม้ เดี๋ยวเราเดินไปดูกอหน่อไม้ เขาจะออกไหม อยู่ตรงมุมนี่แหละค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นร่มที่เขาบังอยู่ใต้นั่นแหละ ใต้ต้นไม้อะค่ะ แต่น่าจะเห็นนะคะโอ้มีนกเล็กๆน่ารัก ที่นี่นกแล้วก็ไอตัวกระรอกนะคะ เขาจะไม่กินนะคะ เขาจะออกมาเล่นเยอะๆ มีเยอะๆ นี่ถึงกอหน่อไม้ของเราแล้ว มองเห็นไหมคะ ต้นเขียวๆข้างหลังแอปเปิลนั่นแหละค่ะกอหน่อไม้ที่แอปเปิลเคยมาหากิน เขายังไม่ออกค่ะ เขายังไม่ออกเดี๋ยวแอปเปิลจะให้มองเห็น เห็นไหมคะ จะเห็นเป็นกิ่งหน่อไม้อยู่นะคะ นี่แหละค่ะต้นที่แอปเปิลมาหา โอ้ ไม่แน่ใจ ออกไหมเหมือนมีรอยคนมาหักไปเลยอะ คนมาตัดไปเลยค่ะ แต่คิดว่าเป็นของปีที่แล้วนะคะ มีคนรู้ที่แล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแอปเปิลนะคะ นี่เป็นต้นหน่อไม้ค่ะ ที่ปีนี้เขาจะต้องออก แต่แอปเปิลก็จะมาเก็บเขาเหมือนเดิมค่ะ ที่จริงเขาปลูกไว้ต้นเล็กๆแต่หลายปีแล้วเขาก็ออกลูกเยอะๆเต็มเลยค่ะเนี่ย เป็นหน่อไม้เลยเต็มเลย เขาก็จะออกดอกต้นของเขาเป็นลำๆหน่อไม้ เนี่ยค่ะ อยากจะถ่ายให้เห็นกับแอปเปิลด้วย เป็นหน่อไม้จริงๆค่ะ แต่ลำเขาจะไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรานะคะ จะเป็นลำเล็กๆ เพราะว่าเขาอยู่เมืองหนาว อันใหญ่ก็มีจะอยู่ข้างในนะคะ แต่เราเข้าไปไม่ได้ ถ้าเข้าไปแล้วกล้องจะมืดเกินนะคะ แอปเปิลก็เลยให้ดูนอกๆนะคะ เขาออกลูกออกหลานเต็มเลยค่ะเนี่ย ต้นยาวๆเหมือนกัน แต่ต้นไม่ใหญ่ เป็นกอๆอยู่ข้างในนั่นนะคะ เขายังไม่ออกนะคะ เพราะว่าฝนมาไม่พอค่ะ ฝนมายังไม่พอ เดี๋ยวแอปเปิลให้ดูตรงกอเขา เห็นไหมคะ เป็นกอเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีข้างในเป็นกอเป็นต้นเหมือนกัน ไม่รู้จะมืดไหม เยอะๆเลยค่ะ นี่คือกอที่แอปเปิลมาหานะคะ เพื่อนพามาค่ะ ทีแรกแอปเปิลไม่รู้หรอก เพื่อนพามาก็เลยเห็น ก็เลยจำไว้ว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วก็กินต้นเนี้ยเลี้ยงแอปเปิลทั้งปีอะค่ะ ตอนเขาออกแอปเปิลจะมาหาประมาณเดือน พฤษภานะคะ คือฝนลงแล้ว อาทิตย์หน้าเขาบอกว่าจะมีฝนเยอะ เขาอาจจะออกช่วงนั้นก็ได้ค่ะ แล้วแอปเปิลเห็นเขาออก มีคนมาเอาค่ะแอปเปิลเห็นเขาฟันยอด แต่เป็นอันเก่าของปีที่แล้วนะคะ คือยอดถูกหักไปฟันไปนั่นเอง อาจจะมีคนรู้ เหมือนแอปเปิลมาหาเหมือนกัน นี่แหละค่ะกอหน่อไม้ที่เลี้ยงแอปเปิลนะคะ <laughs> เอามาให้เห็นกัน คือเลี้ยงแอปเปิลคือมีแอปเปิลคนเดียวที่กิน เพื่อนเขาก็บอกโอ้ยไม่กล้ากินไม่กล้ากินแอปเปิลบอกกินเถอะกินได้หมดเป็นหน่อไม้ เขาไม่กล้ากินค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ขึ้นเป็นกอสูงเลยค่ะ เป็นหน่อไม้โชว์นะคะ แต่ทีนี้เขามาขึ้นอยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหมคะ เขาออกลูกเขาออกไปเยอะๆเลยเห็นไหมคะ เป็นกอของเขา เขาจะออกแพร่ไปเรื่อยๆจนจะเป็นดงอยู่แล้วค่ะ เรียกว่าเป็นดงหน่อไม้เลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งแปลกมากสำหรับคนอยู่ที่นี่ก็คือกอหน่อไม้นี่เอง แอปเปิลก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะ แต่เขาขึ้นค่ะที่นี่ เดี๋ยวให้ดูกันเต็มๆนะคะ เขาสูงถึงโน่นเลยค่ะ ลำต้นของเขา ไม่ใหญ่นะคะ แต่เขาสูงสูงเป็นยอดขึ้นไปเลยค่ะ ดูให้เต็มๆว่าแอปเปิลมาหาหน่อไม้ที่ไหนกินนะคะ <laughs> นี่คือหน่อไม้ที่แอปเปิลมาหากินนะคะ ตอนเขาออกนะคะ ลำเขาเล็กๆเองค่ะ มาให้ดูกัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเห็นชัดมากเลยค่ะ คือเขาเป็นลำลำขึ้นมาเลยค่ะ เป็นลำลำขึ้นมาเลย แล้วก็สูงขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ สูงจนเรามองเห็นนะปลายไอ้ไม้หน่อไม้อะค่ะ หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่ไม่รู้ไผ่อะไรนะคะ แอปเปิลดีใจมากที่มาเจอเขานะคะ แล้ววันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นด้วยว่าแอปเปิลเจอเขาที่นี่แล้วก็ไปเก็บเขากินได้ โอเค วันนี้แอปเปิลขอจบกับกอไผ่นี่นะคะ ข้างหลังแอปเปิลแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอปเปิลด้วย เดี๋ยววันหน้ามีอะไรเดี๋ยวแอปเปิลเอามาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ